ใส่แล้วแต่เพิ่นมัก
อืม
อันนี้เพิ่นสั่งใส่ซอส
โอ้
ซอสภูเขาทองโอ้ซอสอันนี้
บ่ได้ทาไข่บ่
บ่จ้ะ
<laughs>
ผู้ใส่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลา
โอ้แบบโบราณเราเลยตัวนี้
แล้วแต่เพิ่นมัก ผู้เพิ่นมักใส่เกลือก็ใส่เกลือให้เพิ่น
อืมข้าวจี่ทาเกลือเนาะ
นี่บ่ได้มูนน่ะนะ
เออ แบบนี้แล้วมันแซ่บ
จ้ะ ซุปก็กินรสได้มันปลาไว้บ่ได้มันแข็ง
แม่น หอมมันหอม <laughs> เพิ่นมูนเพิ่นสิใส่อันกะทิใส่น้ำตาลอิหยังเนาะ
จ้า
ปลาหมึกจี่ บดด้วยเออ
ยังบ่เอาลมมาเนาะ
อยู่รถ
เนี่ย
ปลาหมึกบด คนหลายแบบนี้คุมื้ออยู่บ่คะ <chuckles>
จ้า มาตอนแรกแบบนี้ได้บ่มาแต่เช้า
อ๋อ
ค่ำก็มาจอด3 ทุ่มปิดวัดกับเมื่อจ้ะ
อ๋อ
เอาน้ำจิ้มอยู่ป่ะจ้ะใส่ถ้วย
ค่ะ
เอ๊ะก็กินไปแล้ว
30 บาท
บ่เป็นหยังจ้ะ30 บาทจ้ะเอาน้ำจิ้มอยู่บ่เพิ่นว่า
จิ้มใส่ถ้วยก็ได้
เอาอยู่บ่
น้ำจิ้มหยัง
น้ำจิ้มของอันฟ้าไทยค่ะบ่ได้เฮ็ดเอง
เนาะ
น้ำจิ้มไก่ฟ้าไทย
เออเอามานี่
เรียบร้อยค่ะปลาหมึกบดเรา
ทอนเงินแต่ก่อน
เนี่ยจ้ะ ปลาหมึกบด